สวัสดีครับนี่ผม Jameindy นะครับอยู่ในเกมที่ชื่อว่า Honkai Impact 3 ในเวอร์ชั่นล่าสุดหรือว่าเวอร์ชันใหม่นั่นเองท่านผู้ชมครับในเวอร์ชัน 5.7 นั่นเองเนาะมีในส่วนของตัวละครใหม่ที่น่าติดตามแล้วก็น่าสนใจ มีเพลงที่ไพเราะที่เขาเพิ่มเข้ามาใหม่ แล้วก็เรื่องราวที่น่าประทับใจภายในเกมนั่นเองท่านผู้ชมครับเดี๋ยวจะพาไปชมบรรยากาศตัวละครใหม่แล้วก็สิ่งที่น่าสนใจภายในเกมกันครับผมสำหรับ Honkai Impact 3 ทีนี้ท่านผู้ชมครับเดี๋ยวเรามาดูตัวละครตัวแรกกันเลยนะครับตัวละครตัวแรกมีชื่อว่า Aponia นั่นเองนะครับสำหรับ Aponia นี้นะครับจะเป็น1ใน 12 เผ่าเหนือมนุษย์นะครับที่มีความสามารถที่เก่งกว่ามนุษย์ทั่วไปนั่นเองท่านผู้ชมครับแล้วก็เป็นเผ่าพันธุ์กายสิทธิ์ที่แข็งแกร่งที่สุดด้วยนะสำหรับในส่วนของ Aponia นั่นเองท่านผู้ชมครับผู้คนพบความศักดิ์สิทธิ์ใน Aponia แต่ยังได้รับแรงกดดันนะครับผมดวงตาอันเปล่งประกายของ Aponia มักจะปิดไว้ครึ่งหนึ่งนะครับบางทีอาจจะทำให้เธอเข้าใจสิ่งที่เรียกว่าสายใยแห่งโชคชะตาได้ดีขึ้นนะครับอันนี้จะเป็น ตัวประวัติของตัวละครเนาะเครื่องแต่งกายของตัวละครนี้นะครับจะมีผ้าคลุมยาวตกแต่งด้วยเถาวัลย์หนามนะครับผมแล้วก็มีประดับด้วยอัญมณีบนชายกระโปรงนั่นเองท่านผู้ชมครับแล้วก็ตัวละครนี้นะครับเป็นตัวละคร damage สายฟ้านะโจมตีศัตรูที่อยู่ใกล้เคียงนะครับแล้วก็เป็นตัวละครอีกตัวนึงที่น่าสนใจมากๆเลยนะครับสำหรับตัวละคร Aponia ตัวนี้นั่นเองท่านผู้ชมครับทีนี้ท่านผู้ชมครับเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของตัวละคร Aponia ในโหมดฝึกกันนั่นเองท่านผู้ชมครับสำหรับการโจมตีทั่วไปนะครับจะเป็นการปล่อยกระแสไฟฟ้าไปแบบนี้นะครับเมื่อเราโจมตีนะครับนี่ก็จะเป็นการโจมตีระยะไกลนั่นเองท่านผู้ชมครับสำหรับตัวสายฟ้าตรงนี้นะครับเมื่อเกจกลางจอเต็มเราสามารถชาร์จได้ด้วยเนาะเดี๋ยวโจมตีให้เกจขึ้นก่อน นี่ครับมันจะมีเกจกลางจออยู่ใช่ไหมครับถ้าเราโจมตีจนเกจมันเต็มเรียบร้อยแล้วนะครับเราจะสามารถใช้ในส่วนของท่าการโจมตีแบบกดค้างได้นั่นเองนะครับเดี๋ยวรอเนี่ยเกจสีเหลืองเต็มแล้วใช่ไหมครับทีนี้เรากดปุ่มโจมตีธรรมดานะครับมันจะสามารถปล่อยท่าไม้ตายอีกแบบหนึ่งนะครับนี่แบบนี้ออกมาได้นี่ครับ อย่างเท่เลยนะโอ้โห นี่ครับผม boost ไป boost ไป boost มาเนาะเวลา Aponia อยู่ท่าที่อวยพรท่านผู้ชมครับอยู่ในท่าประมาณนี้ใช่ไหมครับ นี่ ตัวเธอจะขยับไม่ได้เนาะแต่เราสามารถสลับเพื่อนลงมานะครับตัว Aponia ก็ยังอยู่เนาะจะได้ buff สถานะตรงนี้ด้วยนั่นเองท่านผู้ชมครับ ถือว่าเป็นอะไรที่แจ่มมากๆเลยนี่ครับผมต่อมานะครับเรามาดูท่าไม้ตายนะครับของ Aponia นะครับเวลา combo กับตัวละครอื่นนั่นเองท่านผู้ชมครับจะเป็นยังไงกันบ้างนะ ตัว combo แบบนี้นะครับท่าไม้ตายดูครับผมเดี๋ยวจะมีปุ่มให้กดแบบนี้นะครับนี่ครับมาแล้ว พายุสายฟ้าที่ไหลลงมาท่านผู้ชมโอ้อลังการสุดๆไปเลยนะครับสำหรับตัวนี้เนาะ เอ้ย มาครับ ฟึบฟึบฟึบแล้วก็เรียกเพื่อนลงมาฟึบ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 ลุมสกรรมแบบโหดร้ายไปเลยนะครับสำหรับตรงนี้นี่เดี๋ยวทีนี้เรามาดูในส่วนของตัว skill หลบหลีกของ Aponia กันนั่นเองท่านผู้ชมครับก็จะเป็นแบบนี้เนาะตัวศัตรูก็จะหยุดนิ่งแบบนี้เลยท่านผู้ชมครับ นี่ เนี่ยเราหลบปุ๊บ ฟึบศัตรูก็จะหยุดนิ่งท่านผู้ชมครับมาครับเจอพายุสายฟ้ากันอีกรอบนึงนะหยุดแล้วก็โดนพายุสายฟ้าแบบนี้ไปท่านผู้ชมครับ นี่ จัดเต็มแบบต่อเนื่องครับ
心と体を
จัดเต็มแบบต่อเนื่องนะสำหรับตรงนี้ โดนกันไปแบบไม่ยั้งเลยนะครับสำหรับตัวละคร Aponia เป็นอีกตัวหนึ่งที่น่าสนใจนะครับในส่วนของตัวอาชีพที่โจมตีระยะไกลนั่นเองท่านผู้ชมครับผมว่าค่อนข้างน่าเล่นแล้วก็ตัวละครออกแบบมาได้อลังการงานสร้างมากๆเลยนะผมอาจจะยัง combo ไม่ค่อยเก่งนะครับเพราะว่า บางอย่างมันกดยากนะ ก็พยายามเท่าที่ทำได้อยู่นะผู้ชมครับแต่ถ้าไม่ตายนี่เหลือร้ายจริงๆนะผู้ชมครับดูดิ คือโหดจัดๆเลยนะถล่มกระจุยกระจายเลยนะครับแล้วก็ท่านี้นะครับท่าหากินเนาะก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ gameplay ของตัวละคร Aponia นั่นเองนะผู้ชมครับเดี๋ยวเราไปดูตัวละครอีกตัวเลยในส่วนของตัวละครที่ชื่อว่า Eden ตัวละครตัวต่อมานะครับเปิดร่วมกับในส่วนของ Aponia ก็คือผู้อุปถัมภ์ Eden นั่นเองนะผู้ชมครับสำหรับตัวละครตัวนี้นะครับมีฉายาเกมเมอร์สาวผมแดงขี้เมานั่นเองนะผู้ชมครับแล้วก็ตัวนี้จะเป็นนักดนตรีย้อนยุคเนาะสไตล์การต่อสู้ของเธอนะครับจะมีทักษะการต่อสู้มากกว่าที่คิดนะครับด้วยอาวุธพิณนะครับต่อกรกับศัตรูด้วยท่วงทำนองนั่นเองนะผู้ชมครับความสามารถของเธอนะครับในการใช้เครื่องดนตรีสุดแสนไพเราะนะครับสนับสนุนพันธมิตรในสนามรบนั่นเองนะผู้ชมครับอันนี้ก็จะเป็นอีกตัวนึงที่น่าสนใจมากๆเลยท่านผู้ชมทีนี้ท่านผู้ชมครับเดี๋ยวเรามาดูการโจมตีของตัวละครเอเดนการโจมตีปกติกันก่อนนะครับรู้สึก combo มันจะกดค่อนข้างยากนะลองฝึกแล้วรู้สึกกดยากมากนะครับในความรู้สึกผมนะ <laughs> เรามาดูกันนะครับการโจมตีปกติก็จะเป็นการยิงปืนออกไปแบบนี้ท่านผู้ชมครับอันนี้ก็จะเป็นการโจมตีปกตินะครับถ้าสังเกตกลางจอนะครับจะมีตัวโน้ตนะครับที่เก็บ stack อะไรแบบนี้นะครับมันสามารถเก็บได้ทั้งหมด6 stack นั่นเองท่านผู้ชมครับต่อมาก็จะเป็นการกดค้างนะครับ แบบนี้ นี่ก็จะเป็นการกดค้างแบบนี้นั่นเองนะครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยวจะมีการกด combo ด้วยนะครับสำหรับ combo นะครับก็โจมตีปกติไปก่อนโจมตีปกติแล้วก็โจมตีปกตินะครับ stack ได้6แล้วเห็นไหมครับข้างล่างเป็น stack 6แล้วทีนี้นะครับเราจะกดค้างนะครับเพื่อใช้ stack ทั้งหมดนะครับแล้วก็ปาตัวโน้ตใส่ศัตรูประมาณนี้เนาะ
次の現場に
แล้วก็จะมีอีกชุดหนึ่งนะครับ เรามาดูกันนะครับ combo อีกชุดหนึ่งเนาะ
歌とハモリを
ก็ จะเป็น combo กดค้างแล้วก็ปล่อยแบบนี้นั่นเองท่านผู้ชมครับก็คือเรากด combo นะครับค้างนะครับก็คือกดโจมตีปกติค้างนะครับแล้วก็ค่อยปล่อยนะ
高ぶる合唱よ。
นี่ครับประมาณนี้เนาะ ก็กด combo ค้างแล้วก็ไปปล่อยตอนท้ายอะไรประมาณนี้เนาะ สำหรับการโจมตีปกตินั่นเองนะผู้ชมครับเดี๋ยวพาไปดูการโจมตีอื่นๆเพิ่มเติมนะครับต่อมาเรามาดูท่าไม้ตายหรือ skill ต่างๆของตัวละครกันบ้างนะครับเวลาที่กด combo นั่นเองนะผู้ชมครับนี่ก็จะเป็นแบบนี้แล้วก็สลับตัวละครลงมาปุ๊บนี่ โอ้โหอย่างเท่เลยว่ะท่านผู้ชม อย่างเท่เลยนะ แล้วมาดูท่าไม้ตายของตัวละครกันนะครับผม ก็ดูนะ
ステージが始まるわ。
ฟืบ นี่ครับจะเล่นพินแบบนี้ไปนะท่านผู้ชมครับ ก็จะเป็นเหมือนการ buff นะครับ status เนาะแล้วก็ยิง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 รัวรัวไปเลย buff มาแล้วครับผมประมาณนี้ นี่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  เรียกตัวเพื่อนมาช่วยอะไรแบบนี้นะครับ buff วงยังอยู่นะ
勝利。
ฟึบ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 
これがあなたへのレクイエム。
buff อีกครับท่านผู้ชมครับก็จะเป็นประมาณนี้นะครับสำหรับ ตัว skill ของตัวละครตัวนี้นั่นเองท่านผู้ชมครับเดี๋ยวพาไปดูท่าหลบหลีกกันดีกว่าต่อมาเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของตัว skill การหลบหลีกของตัวละครเอเดนกันนั่นเองท่านผู้ชมครับเรากดปุ๊บก็จะเป็นประมาณนี้เนาะนี่ครับ แล้วเดี๋ยวจะมี combo อื่นๆต่อเนื่องกันนั่นเองท่านผู้ชมครับ
片付けましょう。
ถัดมาอีกนะครับจะเป็นเกี่ยวกับการใช้
終止符を打ちましょう。
แบบนี้ตูม นี่ครับมาแล้วเป็นเสียงเพลงแบบนี้ออกมาเนาะ ถัดมาอีกนะครับเดี๋ยวจะมีการใช้ combo skill ตัวละคร2ตัวนะครับอย่างเช่นตัวนี้ที่เราเรียกออกมาตัวแรกนะครับทีนี้เราใช้ท่าไม้ตายตัวละครปกติตัวหนึ่งก่อนแล้วก็สลับเอาลงมาครับนี่ครับจะเป็นแบบนี้ เห็นปะ อย่างเท่เลยนะครับสำหรับตรงนี้ท่านผู้ชมครับ ก็จะเป็นอีกตัวหนึ่งที่แบบน่าสนใจแล้วก็น่าเล่นมากๆเลยนะครับสำหรับตัวละครเอเดนนะครับผมก็จะมีประมาณนี้นะครับสำหรับ gameplay ตัวละครเอเดนนะครับแล้วก็ในส่วนของ Aponia นั่นเองท่านผู้ชมครับชื่นชอบตัวไหนก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอได้นะผมชอบ2ตัวเลยนะครับต่อมาท่านผู้ชมครับเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของตัวกิจกรรมใหม่นั่นเองท่านผู้ชมครับก็จะมีตัวนี้ด้วยนะครับในส่วนของเฟลิสโตนั่นเองท่านผู้ชมครับหรือว่าร้านค้าน้องแมวเนาะก็จะมีตัว costume น่ารักน่ารักเข้ามาด้วยนั่นเองท่านผู้ชมครับเรามาที่เมนูที่2เลยนะครับก็จะเป็นตัว costume ตัวใหม่ตัวนี้นั่นเองท่านผู้ชมครับบอกเลยว่าน่ารักมากๆเลยนะครับสำหรับใครที่เป็นทาสแมวอยู่แล้วนั่นเองนะครับท่านผู้ชมครับมีแมวเกาะแบบนี้ด้วยนะ <laughs> โอ้โหเอาเรื่องนะสำหรับตัวนี้นะครับนะก็อย่าลืมมาจับจ่ายใช้สอยกันนะครับผมก็ดูนะครับมันมีเงื่อนไขบอกอยู่นะครับว่าใช้เหรียญอะไรอยู่นั่นเองท่านผู้ชมครับแล้วก็มีระยะเวลา จำกัดด้วยนะครับนะก็อีก35วันเท่านั้นเนาะในส่วนของตัว costume อันนี้ท่านผู้ชมครับส่วนเหรียญตัวนี้นะท่านผู้ชมครับมันก็จะมีบอกนะว่าเราได้รับจากไหนได้บ้างนะครับอย่างเช่นการเปิดกล่องเสบียงนะครับซื้อแพ็กเกจนะครับตรงนี้ก็สามารถจัดแจงนะครับมาแลกเป็นเหรียญแมวตรงนี้ได้นั่นเองท่านผู้ชมครับก็จัดไปเลยเนาะสำหรับตรงนี้นั่นเองท่านผู้ชมสำหรับใครที่ชอบชุดน้องแมวเนาะจริงๆก็จะมีอันอื่นๆอีกนะครับที่เข้ามาเนาะในส่วนของตัวของเรือ costume อื่นๆนะครับแต่เด่นๆเนี่ยอย่างที่บอกไปก็จะเป็นตัว costume น้องแมวตัวนี้นั่นเองท่านผู้ชมครับสำหรับตัวกิจกรรมร้านค้าใหม่เข้ามานะครับทีนี้ท่านผู้ชมครับหลังจากดู costume น้องแมวไปแล้วใช่ไหมครับก็จะมีกิจกรรมอีกกิจกรรมหนึ่งนะครับเป็นกิจกรรมจำกัดเวลานะครับในดินแดนแตกสลายนั่นเองท่านผู้ชมครับมีของรางวัลให้ทุกท่านได้รับมากมายแล้วก็หนึ่งในนั้นก็จะเป็นในส่วนของตัว costume เท่ๆแบบนี้เลยนะครับเดี๋ยวเราเปิดดูครับผมบอกเลยว่า costume ตัวนี้เท่มากๆเลยท่านผู้ชมครับดูครับโอ้โห อลังการงานสร้างแบบนี้นะครับเพราะฉะนั้นเราไม่ควรพลาดที่เราจะไปร่วมกิจกรรมเพื่อรับ costume ตรงนี้นั่นเองท่านผู้ชมครับสำหรับตัวโบนัสกิจกรรมตัวนี้นั่นเองเนาะ นี่ ปึ๊บปึ๊บโอ้โหอลังการแบบเท่ๆเลยนะครับสำหรับตัวนี้เนาะ จริงๆก็เนี่ยครับตัวละครนะครับ2ตัวเนาะที่เข้ามาท่านผู้ชมครับแล้วก็มีอาวุธประจำกายนะครับเนี่ยอาวุธที่เขาแนะนำเนาะเราก็สามารถเข้ามาดูในนี้ได้เช่นกันเนาะในหมวดเนี้ยมันจะอยู่ตรงเมนูกิจกรรมใช่ไหมครับท่านผู้ชมครับแล้วก็ตรงนี้ Preview เวอร์ชันใหม่นะครับมันก็จะรวบรวม ตัวกิจกรรมที่อัปเดตเข้ามาเนาะเช่นตัวละครตัวนี้นะครับอาวุธที่แนะนำมีอะไรบ้างนะครับสติ๊กมาที่แนะนำนะครับเอเดนนะครับชุดสูทนะครับอาวุธที่แนะนำนะครับก็จะเป็น อาวุธปืนแบบนี้ใช่ไหมครับแล้วก็สติ๊กมาที่แนะนำอะไรแบบนี้เนาะเขาก็จะมีบอกนะว่าบนใช้อะไรกลางใช้อะไรล่างใช้อะไรนะครับแล้วก็จะมีตัว costume น้องแมวนะครับแล้วก็อันนี้แล้วก็จะมีกิจกรรมนะครับเพิ่มเติมอีกนั่นเองนะผู้ชมครับก็จะมีพวกของรางวัลต่างๆให้เราได้รับเนาะ เนี่ยครับเห็นว่าคือต้องบอกเลยว่ารอบนี้อัปเดตมาค่อนข้างเยอะเลยนะครับสำหรับกิจกรรมที่ให้เราเข้ามาเล่นนั่นเองท่านผู้ชมครับทีนี้เรามาเล่นกันต่อท่านผู้ชมครับหลังจากที่พาไปชมกิจกรรมต่างๆของตัวเกมกันไปแล้วเนาะ นี่ มาครับผมนี่สายฟ้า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 มาแล้วยังไงยังไงยังไงลงมาลงมา ยิงครับหยุดเวลาแล้วก็ยิงเรื่อยๆแบบนี้เลย นี่ นี่โอ้โห ฟึบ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 สลับไปสลับมาท่านผู้ชมครับนี่เอาดิ เรียกไปเรียกมา สลับจนศัตรูงงครับมาครับนี่ท่าไม้ตายครับผมโอ้โห อย่างโกงอ่ะท่านผู้ชม อย่างโกงอ่ะ
救済に
ฟึบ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  ฟึบฟึบ
採掘の意向は降臨した。
ดูครับโอ้โห
心と体、
นี่ครับ
私に任せなさい。
ปล่อยสายฟ้าใส่ จะโกงไปไหนลูกพี่
勝利の
ยิงครับ มาครับ
ステージが始まるわ。
ท่าไม้ตายต่อเลยนี่โอ้โหสุดจัดจริงๆเลยท่านผู้ชมครับ
歌と共に踊りなさい。
ปึ๊บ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 
曲調が強く。
อ่ะยิงลมคมจริง <laughs>
次の現場に
มาลุยกันต่อเลย ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ มาบอสบอสบอสกันเจอบอสหน่อยเจอบอสหน่อย ปึ๊บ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 นี่
時期を見ていきましょう。
นี่แน่ นี่แน่นี่แน่ ปึ๊บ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  ปึ๊บปึ๊บ นี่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 เอ้ยเหอะเอาเรื่องเหมือนกันนะครับเนี่ย มาครับ เจอหน่อยถ้าไม่ตายอีกสักรอบนึงนะครับผมอลังการแบบเว่อร์ๆเลยนะ ดูครับผม โอ้โหเฮ้ยอย่าบอกเรียบร้อยเลยนะ ก็วันนี้ก็น่าจะฝากท่านผู้ชมไว้ประมาณนี้นะครับ ถ้าสนใจเกมนี้ก็สามารถ DOWNLOAD ลิงก์ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับผม แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ